สวัสดีค่ะ แอลซ่าสงขลานะคะ วันนี้มาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการแบกการโหลดเพลงจาก YouTube นะคะ จริงๆการโหลดเพลงจาก YouTube ที่แอลเคยศึกษามา กับลองกดดูเองก็มีจุดที่แตกต่างจุดที่แตกต่างกันค่ะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะถนัดวิธีไหนกันนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ การแปลงไฟล์จากคลิป YouTube ผ่านเว็บ youtubeto ดอท คอม ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เปิดเปิดแอป YouTube เพื่อค้นหาเพลงที่เราต้องการจะโหลดค่ะ พอเข้ามาหน้า YouTube ปุ๊บ ก็จะนี่คือหน้าแรกของ YouTube นะคะ ทีนี้ เราก็ต้องไปกดแว่นขยายค่ะ เพื่อหาเพลงที่เราต้องการนะคะ พอกดแว่นขยายปุ๊บ เขาก็จะมาหน้านี้ค่ะ ในส่วนของเอ่อคำว่าค้นหาใน YouTube เราก็พิมพ์ค่ะ ชื่อเพลงที่เราต้องการ อย่างเช่น เพลง รักไม่ต้องการเวลา หรือเพลงอะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้นะ รักเธอคนเดียว ก็พิมพ์เลยค่ะ ว่ารักเธอคนเดียว ทีนี้เพื่อนๆก็สังเกตดูนะคะ ที่ตรงแป้นพิมพ์ก็จะมีแว่นขยายค่ะ กดเลย กดที่แว่นขยายเลยค่ะ ทีนี้เขาก็จะประมวลผลขึ้นมาเลย เพลงเต็มซะหมด เราก็เลือกเลือกเพลงที่เราต้องการอย่างเช่น ถ้าเราชอบของแท็กซี่ รักเธอคนเดียวของแท็กซี่เราก็กดเลยค่ะ ทีนี้ ตรงนี้มีโฆษณาเนาะ เราก็ต้องรอให้มีคำว่าข้ามโฆษณา ข้ามโฆษณาค่ะ อ่ะ พอกดข้ามปุ๊บ ทีนี้มาหน้านี้ปุ๊บ เพลงเขาเล่นแล้ว เราก็ต้องกดหยุดก่อนค่ะ ทีนี้ เพื่อนๆสังเกตดูจะมีคำว่าแชร์ หรือว่าลูกศร ชี้ไปอีกด้านหนึ่งเลย มีคำว่าแชร์นะคะ ก็กดคำว่าแชร์ค่ะ ทีนี้ มีคำว่าคัดลอกลิงก์ค่ะ กดเลย ทีนี้เขาก็จะมี pop-up ขึ้นว่าคัดลอกแล้ว ในที่นี้ก็คือลิงก์อ่ะติดนิ้วมือไปเราไปแล้วค่ะ ทีนี้ กดที่ Google แล้วก็เข้า Google ตัวนี้นะคะ แล้วดูในช่องค้นหาที่ว่ามีแว่นด้านหลังแว่นขยายตรงนี้ค่ะ เราก็พิมพ์เลยว่าแปลงไฟล์ YouTube เป็น เอ็ม พี สาม เราก็พิมพ์ YouTube เป็น เอ็ม พี สาม แล้วก็กดแว่นขยายอีกทีค่ะ ทีนี้ youtubeto ดอท คอม ขึ้นมาเว็บแรกเลย กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปปุ๊บ อืม ทีนี้เขาก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ปุ๊บ ในหน้าคำว่าค้นหาหรือป้อน ยู อาร์ แอล เขาก็บอกอยู่แล้วว่าเราต้องป้อน ยู อาร์ แอล แล้วก็ ยู อาร์ แอล ก็คือลิงก์ YouTube เมื่อกี้อะค่ะ ที่เราคัดลอกติดมือมานะคะ กดค้างไว้ แล้วเขาจะมีป๊อปอัพคำว่าวางค่ะ กดเลย ทีนี้ พอกดปุ๊บ เขาก็จะมีเป็นอย่างนี้เลยค่ะ คือเราวางแล้วก็จะแบบช่องตรงนี้ก็จะไม่ได้ว่าง ก็จะเป็นช่อง ยู อาร์ แอล ทีนี้กดคำว่าดาวน์โหลด เอ็ม พี เอ็ม พี สาม ค่ะ แล้วก็มันเขาก็จะมีโฆษณา Lazada ขึ้นมา ก็กดลูกศรย้อนกลับค่ะ ด้านล่าง กดไปปุ๊บ เขาถามว่าเราต้องการปิดแอปไหม ใช่ค่ะ ทีนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาอะบอกว่าตอนเนี้ยเพลงนี้โหลดเข้ามาในเครื่องแล้ว คือเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม แล้ว หรือว่าไฟล์เสียงอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เราก็ดูมาดูข้างบน อ๋อ ถ้าเลื่อนลงมาแถบการแจ้งเตือนตรงนี้ มีคำว่าติ๊กถูกอยู่ด้านหลัง ติ๊กถูก แล้วก็เป็นขีด ขีดอยู่ก็คือเขาบอกว่าโหลดแล้วก็คือเข้าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้กดเข้าไปดูปุ๊บ อืม มีเพลงจริงๆ ทีนี้กดปิดค่ะ กดปิดเนาะ เคลียร์แท็บทั้งหมดเลยก็ได้ ทีนี้ เมื่อกี้อ่ะ บางทีอ่ะ บางเครื่องเขาอาจจะเจอแบบนี้ค่ะ ใน ในไฟล์อ่ะ ในไฟล์ดาวน์โหลด ก็คือในไฟล์แอป KineMaster ค่ะ หรือไฟล์ตัดต่อวิแอปตัดต่อวิดีโอต่างๆ เนี่ย เขาก็จะเจอเพลงเลย แต่ก็จะมีอีกบางกรณีที่บางเครื่องไม่เจอ เดี๋ยวเราจะมาเช็คไฟล์กันนะคะ ว่ามีอยู่หรือเปล่า อันดับแรก เข้าไปที่แอปตัดต่อวิดีโอแอปไหนก็ได้ค่ะ InShot ก็ได้ง่ายดี กดเข้าไปเลยค่ะ ทีนี้ส่วนนี้เลือกคำว่าวิดีโอเนาะว่าเราจะดูเพลง แล้วก็ กดไฟล์เก่าก็ได้ แล้วกดคำว่าเพลง เพราะเรามาแค่มาดูไฟล์เพลงเฉยๆค่ะว่ามีไหม ดูคำว่าเพลง ทีนี้ตรงนี้เพลงของฉัน ทีนี้แอลก็จะเลื่อนหาว่ามีหรือเปล่า เมื่อกี้แอลโหลดมา ชื่อเพลง รักเธอคนเดียวของวงแท็กซี่ แอลก็จะหาดูว่ามีหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีไฟล์เลยอะ แอลก็ต้องกดปุ่ม Home เพื่อที่จะไปย้ายไฟล์ค่ะ แล้วทีนี้ เราก็จะไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ในช่องค้นหาแอปแล้วก็เกม ก็พิมพ์เลย ว่า พูดว่าตัวจัดการไฟล์ แล้วก็สังเกตดูที่แป้นพิมพ์เช่นเคยค่ะ มีแว่นขยาย ทีนี้ เขาก็จะประมวลผลขึ้นมามีตัวจัดการไฟล์เต็มเลยค่ะ แต่ที่เราเรียนเนาะก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวสีฟ้า ที่อยู่เหมือนกระเป๋าเอกสารค่ะ แล้วพอกดเข้ามาปุ๊บ ถ้าเครื่องไหนที่มีอยู่แล้วก็จะเป็นคำว่าเปิด แต่ถ้าแบบเราอะบังเอิญลบไป แล้วเรามาติดตั้งใหม่ เขาก็จะเป็นคำว่าติดตั้งค่ะ พอกดติดตั้งปุ๊บ ก็รอสักครู่นะคะ เครื่องเขาก็จะบอกแอปเขาก็จะบอกว่ากำลังติดตั้งเห็นไหม พอติดตั้งเสร็จแล้วมีคำว่าเปิดค่ะ กดเลยค่ะ แล้วเขาก็ถามเราว่า อนุญาตให้เข้าถึงไหม เข้าถึงไฟล์หรือเปล่า ตรงนี้ก็กดอนุญาตนะคะ พอกดอนุญาตปุ๊บ เพื่อนๆก็สังเกตดูค่ะ ว่าเขาจะมีคำว่าดาวน์โหลดค่ะ กดดาวน์โหลดเลยนะคะ ทีนี้ เราก็จะเห็นไฟล์เมื่อกี้เราโหลดวันนี้นะคะ ก็เลยจะเห็นไฟล์ของวันนี้เนาะ กดเลือกเลยค่ะ กดเลือกค้างไว้อย่างนี้ เพราะถ้าเรากดเลือกกดเข้าไปเมื่อกี้ คือเหมือนกับว่าฟังเพลงค่ะ แต่ถ้ากดค้างไว้สักพักหนึ่ง เขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็มีเครื่องหมายถูกติ๊กถูกข้างหลัง เพื่อบอกว่าเขาอะเราอะเลือกแล้วหนึ่งไฟล์นะ ถ้าเราเลือกอีกไฟล์ เราก็กดที่ไฟล์ที่สองค่ะ แต่นี้แอลโหลดไฟล์เดียวเนาะ แล้วทีนี้พอติ๊กถูกปุ๊บ มองลงมาข้างล่าง เขาจะมีคำว่าย้ายค่ะ ที่เป็นคล้ายๆโฟลเดอร์ แล้วก็เป็นลูกศร กดย้ายเลยค่ะ ทีนี้ ก็จะบอกว่าในเป็นโฟลเดอร์ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ย แต่ละเครื่องอ่ะจะมีโฟลเดอร์ไม่เหมือนกัน คำว่าเพลง อย่างเช่นบางเครื่องอาจจะเป็น music อาจจะเป็นเสียง อันนี้ก็ต้องดูด้วยเนาะ ทีนี้ของเครื่อง L อ่ะ เขาจะเป็น music ค่ะ และ L ก็จะกดเข้าไปคำว่า music ทีนี้พอกดเข้าไปปุ๊บ เจอคำว่าย้ายไปที่นี่ยังคะ ถ้าเจอแล้วกดเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าย้ายไฟล์สำเร็จแล้ว ทีนี้ ไฟล์ก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องละ คือไป คือแบบถ้าเราจะไปทำแอปตัดต่อวิดีโอ เพลงเขาก็จะมาแล้วค่ะ ทีนี้อยากจะบอกอย่างหนึ่ง ก็คือในเรื่องของการโหลดเพลงนะคะ เอ่อ iPhone จะทำไม่ได้เนาะ อันนี้ก็พอจะรู้เนาะ เพราะว่าแอปเขาบางอย่างก็อาจจะทำให้เราเสียตังค่ะ ทีนี้พอมาลองเช็คปุ๊บ มาลองเช็คอีกรอบหนึ่ง ถ้าเจอเพลงแสดงว่าถูกต้องค่ะ อยู่ไหนนอหาก่อน แหมเจอเพลงแล้วค่ะ นี่ก็คือวิธีที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ วิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ย วิธีที่สองในที่นี้เนี่ย ก็คือการโหลดเพลง จะใช้เป็นแอปค่ะ ชื่อ Top Download ชื่อ Top Video Downloader นะคะ เราก็ต้องไปค้นหาใน Play Store ก่อนค่ะ ก็ไปเข้า Play Store เลยนะคะ พอเข้า Play Store ปุ๊บ อย่างที่บอกค่ะ ในคำว่าการค้นหาแอปและเกม เราก็ต้องพิมพ์เข้าไปค่ะ กดปุ๊บ อ่า มี cursor มี cursor ให้พิมพ์แล้วค่ะ แล้วก็เราก็พิมพ์เลยค่ะ ก็จะพิมพ์ว่า เอ่อ Top Video Downloader นะคะ Top T O P เว้นวรรค Down D O W N อันนี้ ถ้าแบบว่าเพื่อนๆหาไม่เจอเนี่ย ก็เหมือนกับ เอ่อหยุดหยุดการหยุดวิดีโอไว้ แล้วก็แคปหน้าจอได้นะคะ อันนี้เจอแล้วค่ะ Top Video เนาะเราพิมพ์ว่า Top Video ก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกตัวอย่างนี้นะคะ เขาจะเป็นคล้ายๆสัญลักษณ์ คล้ายๆเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ สามเหลี่ยมเครื่องหมายเล่นวิดีโอซ้อนกันอยู่ สังเกตดูดีๆค่ะ เขาจะเด่นเลย แล้วก็ติดตั้งเข้าเครื่องนะคะ โดยการกดติดตั้งค่ะ ถ้าเหมือนใครเคยเรียนกับโค้ดบุ๊กนะคะ สำหรับ Android เนาะ ก็อาจจะมีแอปนี้ก็จะเป็นคำว่าเปิดค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยติดตั้ง ก็ติดตั้งไว้เนาะ แอปนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ข้อดีของแอปตัวนี้ก็คือ เขาอะ เราไม่ต้องไปทำการย้ายไฟล์ค่ะ อาจจะง่ายนิดนึง อาจจะแบบเหมือนลัดขั้นขั้นตอนนิดนึง แต่อาจจะยงงหลังๆก็ได้ นี่คือติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีคำว่าเปิดค่ะ กดเลย ทีนี้เขาก็จะถามเราอีกว่า ไฟล์เนี่ยเขาจะให้เขาเขาจะเขาจะเข้าถึงไฟล์เนี่ยเราอนุญาตไหม ส่วนนี้เราตอบอนุญาตนะคะ พอกดอนุญาตปุ๊บ loading ก็คือกำลังโหลดค่ะ อ่าพอมาหน้านี้ก็คือหน้าแรกของแอปค่ะ ทีนี้ เพื่อนๆก็ต้องมองสังเกตดูค่ะ เขาจะมีคำว่า ดาวน์โหลด YouTube ค่ะ กดเลยนะคะ ทีนี้ เขาก็จะเป็นเหมือนกับอารมณ์เข้า YouTube ย่อย แล้วสังเกตดูค่ะ ด้านหลัง คำว่า YouTube จะมีแว่นขยายอยู่ กดเลยค่ะ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเราก็พิมพ์ค่ะ ว่าเราจะค้นหาเพลงอะไร เพื่อนๆอาจจะชอบเพลง เอ่อ เพลงอะไรก็ได้เนาะที่อยากดาวน์โหลด อย่างเช่นเพลงจันทร์ก็ได้ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่มีแว่นขยายค่ะ แต่จะเป็นลูกศรเนาะ สังเกตดูดีๆค่ะ เป็นลูกศรอยู่ด้านล่าง ที่แป้นพิมพ์อะค่ะ กดเลยค่ะ ทีนี้ โห ไฟล์เต็มเลยอะ ไฟล์เต็มเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็เลือกเลือกมา หนึ่งคลิปที่เราอยากได้ค่ะว่าเพลงน่ะที่เราต้องการน่ะเป็นของนักร้องคนไหน อย่างเช่น เพลงจันเนี่ยเป็นของ หญิงทิติการค่ะ แอลก็จะกดอันนี้เนาะ พอฟังปุ๊บ ฟังไปสักพักนึงอ่าชอบแล้วใช่ละ ใช่ที่เราชอบเลยค่ะ ก็กดหยุดก่อนเนาะ ทีนี้ สังเกตดูดีๆค่ะ จะมี คล้ายๆเป็นสัญลักษณ์ ลูกศรแล้วก็ขีดลงมา ซึ่งตัวนี้ก็คือการดาวน์โหลดนะคะ เป็นสัญลักษณ์ดาวน์โหลดค่ะ กดเลยค่ะ ทีนี้เขาบอกว่า loading ทีนี้ ก็กดตัวแรกก็คือดาวน์โหลด normal quality audio ก็คือเป็นการดาวน์โหลด เป็นการดาวน์โหลดไฟล์เสียงค่ะ อันนี้เนาะ กดคำว่าฟรีดาวน์โหลดเลยค่ะ พอกดฟรีดาวน์โหลดปุ๊บ มีโฆษณาอีกแล้ว ตรงนี้ถ้ามีโฆษณานะคะ บางทีเห็นไหม มีลูกศร มีลูกศรที่ว่าซ้อนกันอยู่ บางทีอาจจะมีคำว่าปิด เป็นกากบาท หรือคำว่าปิดก็ได้ค่ะ เนี่ยเห็นไหม สักพักหนึ่ง เมื่อกี้ลูกศรก็คือให้เราข้ามค่ะ แต่บางทีอาจจะเป็นกากบาทอย่างนี้ก็ได้ กดกากบาทนะคะ ทีนี้เขาก็จะบอก มาดาวน์โหลดละ แต่ถ้าเหมือนกับเพื่อนๆเลือกตัวที่สองอะ เมื่อกี้ที่ว่าเป็นเกี่ยวกับคำว่าวิดีโออะ ตรงคำว่าวิดีโอเขาจะติ๊กมาที่วิดีโอ แต่เราแต่ เราสามารถกดติ๊กเป็น audio หรือเสียงได้ค่ะ แต่ถ้าตัวนี้ที่แอลกดอยู่เนี่ย เขาจะลัดขั้นตอนนิดนึงจะเป็น audio ไปเลย แล้วก็หลังคำว่าดาวน์โหลดจะมี คำว่าโอเคอยู่ค่ะ กดเลยค่ะ ทีนี้ พอกดโอเคปุ๊บ แอปเขาก็จะดาวน์โหลดแล้ว ดาวน์โหลดเข้าไปแล้ว นะคะ ทีนี้ แอปเขาจะบอกว่าประเมินประเมินแอปนี้ถ้าคุณพอใจในการใช้งานแอปนี้ ขอเวลาคุณสักครู่ในการประเมินแอป ถ้าเราอยากประเมิน กดคำว่าประเมิน แต่ถ้าเราไม่อยากประเมินบอกว่าไม่ขอบคุณหรือว่าไว้ทีหลังได้ค่ะ กดไว้ทีหลังก็ได้เนาะ ทีนี้นี่ค่ะเสร็จแล้วในการ โหลดเพลง แล้วทีนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูในแอป InShot เหมือนเดิม อันนี้พอเสร็จแล้วปิด ปิดได้เนาะ ปิดหน้าจอได้ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็เข้าไปดูค่ะ อาจจะเข้าไปดูในแอป KineMaster หรือแอปไหนก็ได้ ที่แบบ เราถนัดอะค่ะ แอลพาไปดู InShot เพราะว่ามันง่าย เนาะเช็คง่ายเช็คง่ายดีค่ะ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอค่ะ อีกรอบหนึ่ง ทีนี้เลือกคลิปไหนก็ได้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราแค่มาเช็คดูไฟล์เพลงเฉยๆ กดคำว่าเพลงเข้าไปค่ะ ทีนี้ พอเลือกเพลงปุ๊บ อยากรู้ว่าเขาจะมาอยู่หรือเปล่า ก็ลองเลื่อนหาดูค่ะ ว่าไฟล์เมื่อกี้ที่เราดาวน์โหลดมาอยู่ไหมค่ะ อ่า เจอเจอไฟล์แล้วแสดงว่าถูกต้องแล้วค่ะ ทิศทางมาถูกต้องแล้ว ทีนี้พอได้ไฟล์เพลงปุ๊บ เราก็จะมีไฟล์เพลงที่ไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอ หรือตัดต่อคลิปในแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น KineMaster InShot หรือแอปต่างๆที่เราเรียนได้เลยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าส่วนนี้เนี่ยต้องเข้าไปดูรายละเอียดของแต่ละแอปอีกทีเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเหมือนกับถูกถูกใจ ถ้าเหมือนกับชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ